สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับไอแม็กมีกุศลเช่นเคยนะครับผมเอาละครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับดู เฟสบุ๊ค นะครับว่ามีใครที่กำลังติดตาม เฟสบุ๊ค ของเราอยู่บ้างนะครับผมอ่าอยากจะรู้ว่าใครที่ติดตาม เฟสบุ๊ค ของเราอยู่บ้าง วันนี้จะมาบอกวิธีการดูนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็เข้าไปเลยครับผมที่ เฟสบุ๊ค นะครับ แล้วก็มาที่ขีดสามขีดมุมขวาบนครับผมกดเข้าไป แล้วกดเข้าไปตรงที่ดูโปรไฟล์ของคุณนะครับ ก็จะเข้ามาหน้าหลักนะครับ เฟซของเรานะครับ แล้วก็มาที่ตรงจุดไข่ปลาสามจุดนะครับ ที่มีสี่เหลี่ยมสีเทาๆนะครับ วงไว้นะครับ ก็คือเนี่ยที่มีสี่เหลี่ยมสีเทาแล้วก็มีจุดไข่ปลาสามจุดนะครับ ไม่ใช่ตัวบนนะครับอ่าตัวล่างนะครับที่มีสีเทาๆนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ กดเข้าไป พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มาตรงที่คำว่าบันทึกกิจกรรมครับผม แล้วก็เลื่อนขึ้นไปครับผม เลื่อนขึ้นไป มองหาคำว่าการเชื่อมต่อนะครับ กดคำว่าดูการเชื่อมต่อ รอสักครู่นะครับผมอ่าพอเข้ามาหน้านี้แล้วให้กดคำว่าตัวกรองนะครับ มันจะก็จะเด้งตัวกรองขึ้นมาให้กดเข้าไปคำว่าหมวดหมู่ครับ มาหน้านี้แล้วก็ให้กดตรงคำว่าผู้ติดตามนะครับอ่าเนี่ยครับผม มันก็จะโชว์นะครับ ผู้ติดตามนะครับผมทั้งหมดที่ติดตามเราอยู่นะครับผม ก็จะโชว์วันเวลาด้วยนะครับผม วันเวลาวันเดือนปีนะครับ ที่ผู้ติดตามคนนั้นติดตามเราอยู่นะครับผมเนี่ยก็จะโชว์ผู้ติดตามทั้งหมดเลยนะครับ ว่าใครที่ติดตามเราอยู่นะครับ ติดตามวันไหนปีไหนนะครับ ก็จะโชว์ทั้งหมดเลยนะครับผม แค่นี้เลยนะครับผมก็สามารถดูผู้ติดตามเราได้แล้วนะครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีแค่นี้นะครับผมเชิญชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง ไอแม็ก มีกุศลด้วยกันแล้วกัน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ